จิตอาสานะคะ จิตอาสาลำปางก็ร่วมปล่อยพันธุ์ปลาและปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ซึ่งทางกระทรวงมหาดไทยในเขตท้องที่บูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายจากหลายภาคส่วนนะคะ ทั้งภาครัฐภาคเอกชนจัดกิจกรรมรวมจิตรวมใจนะคะ กิจกรรมรวมใจจิตอาสา หนึ่งร้อยสามสิบ ปี แห่งการสถาปนากระทรวงมหาดไทย ร่วมสานพลังนำประชาชนและเยาวชนจิตอาสาจากชุมชนต่างๆนะคะ ในเขตท้องที่ตำบลบ้านขอทำกิจกรรมรักน้ำฟื้นป่าฉลอง หนึ่งร้อยสามสิบ ปี ช่วยกันบำเพ็ญประโยชน์ปล่อยพันธุ์ปลาและก็ปลูกป่าเฉลิมพระเกียรตินะคะ น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ แล้วก็ในโอกาสที่เป็นมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบ พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีการร่วมกันประกอบการทำความดีค่ะ ปล่อยพันธุ์ปลาตะเพียนขาว หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัวลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ ยังมีการปลูกกล้าพันไม้ เก้าร้อยห้าสิบ ต้นนะคะ เพื่อฟื้นฟูสภาพป่าชุมชนรอบบริเวณพื้นที่อ่างเก็บน้ำห้วยม่วงด้วย ซึ่งอยู่ในเขตชุมชนบ้านขอใต้หมู่ที่สี่ ตำบลบ้านขอ อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปางค่ะ โดยมีท่านผู้ว่าสิทธิชัยจินดาหลวงเป็นประธาน นำตัวแทนพี่น้องประชาชนจิตอาสาในเขตท้องที่รวมจำนวนกว่า ห้าร้อย คนนะคะ ร่วมกิจกรรมทำความดีร่วมกัน ซึ่งกิจกรรม สาธารณะบำเพ็ญประโยชน์นั้นนะคะ ที่จัดขึ้นเพื่อสังคมนี้ทางจังหวัดลำปางก็จัดทำขึ้นเพื่อเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมในการสานปณิธานความดีต่อเนื่อง แสดงถึงความจงรักภักดี และแสดงความน้อมสำนึกในพระเมตตาคุณ และพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่หาที่สุดไม่ได้ ถือเป็นหนึ่งในการปฏิบัติสนองตามแนวทางพระราชปณิธาน ในการอนุรักษ์น้ำ อนุรักษ์ป่า ฟื้นฟูระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อมค่ะ ซึ่งการปล่อยพันธุ์ปลาก็จะช่วยเพิ่มความอุดมสมบูรณ์นี้นะคะ ให้กับแหล่งน้ำ ให้ชุมชนได้มีแหล่งอาหารโปรตีนไว้บริโภคกัน และก็ยังช่วยเพิ่มศักยภาพทางด้านการประมงที่จะได้เสริมสร้างงานสร้างอาชีพ นำชุมชนไปสู่ความมั่นคงทางด้านอาหารที่ยั่งยืน บนพื้นฐานของหลักเศรษฐกิจพอเพียงด้วยค่ะ
ค่ะ